เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายห้องให้ดูกันดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามีคนแบบว่าขอให้ผมถ่ายห้องให้ดูหน่อย อันนี้ก็จะเป็นห้องอัดนะครับที่ผมทำมาใหม่ ก็อาจจะรกนิดนึง และนี่คือคอมนะครับเครื่องล่าสุดที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้ก็ไม่ต้องรีวิวสเปคอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าไอ้ก๊อตนะครับผม มาดูด้านหน้ากันเลย ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับตัวเก่านะครับ อันนี้คือด้านหน้าก็มีพัดลมสามใบพัด แต่ว่าตอนนี้นี่มันจะมองเห็นยากนิดนึง เดี๋ยวต้องปิดไฟก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดไฟกันดีกว่า แล้วก็ดูใหม่ นี่ครับ พอปิดไฟก็จะเห็นไฟได้สว่างมากขึ้น มันจะมีสามพัดลมนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบใส ก็จะมีแรมของผมอันนี้ แรมตรงนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณานะครับ ไม่ได้โฆษณา อันนี้ผมซื้อเองแล้วก็จ่ายตังเอง ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างบนจะเป็นจอนะครับ มาดูจอเลยดีกว่า จอที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ชิวๆทั่วไปมีอยู่สามจอ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำกิน อันนี้หูฟังนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นไมค์หนึ่งตัว ก็จะมีการสลับใช้ไมค์แบบตั้งโต๊ะกับไมค์ที่ใช้กับหูฟังด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตู้ ตู้ตรงนี้ก็ผมเพิ่งซื้อมานะ แพงมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้ที่ผมนั่งเพราะว่าผมเปลี่ยนอันใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็คีย์บอร์ดยังคงเป็นอันเดิม เป็นอันละร้อยกว่าบาทนะครับ เช่นเดิม แล้วก็เมาส์นี่ก็ร้อยกว่าบาท พังแหล่ไม่พังแหล่กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ เป็นบางวันอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นคอมเครื่องเก่านะที่ใช้ก็จะเป็นเคสเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สเปคตัวนี้ก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ กับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด นะครับรุ่นเก่า โอเค ชั้นก็ยังไม่มีอะไรวางนะครับ มีอินโดมินัสเล็กหนึ่งตัวเนี่ย <laughs> ไอตัวนี้นี่เราเคยรีวิวกันไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ผมถ่ายแว่นนะครับ สวยมาก แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นเรือเลโก้ ส่วนด้านบนส่วนนี้จะเป็นก็อดซิลล่านะครับ สุดยอดเลยแต่ว่าตัวนี้ขี่ไม่ได้นะ อยากจะขี่เหมือนกัน แต่ว่ามันตัวเล็กมากๆนะครับผม แล้วก็ไอ้ด้านบนตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่าถ่ายดีๆอาจจะเห็นหน้าผมแวบๆก็ได้เนี่ย นี่อันนี้คือหน้าตาผมนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมองไม่เห็นมั้ง จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้ใครเห็นหน้าผมเท่าไหร่ แล้วก็ทีนี้มาดูทีวีกันดีกว่า ทีวีนี้ก็จะเป็น ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ซีรีส์เจ็ด ของยี่ห้ออะไรสักยี่ห้อหนึ่งผมไม่บอกดีกว่านะ ซีรีส์เจ็ด เดี๋ยวหาว่าผมโฆษณาอีก ราคาอยู่ประมาณสัก หกหมื่น นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ลดหรือยัง ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ค่อยคุ้มค่าราคาเท่าไหร่ ที่บอกไม่คุ้มก็เพราะว่าในตอนที่เราปรับแต่งช่วงแรกมันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เพ สี่ กับเครื่องอัดนะครับ ก็จะมีเครื่องอัดแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อกับฮาร์ดดิสก์ที่ผมเอาไว้ดูหนังนะครับ ถามว่าภาพมันออกมาสวยไหมมันออกมาสวยมากๆ แต่ว่าเวลามันเปิด เอช ดี อาร์ กับไม่เปิดเนี่ยมัน มันแตกต่างก็คือว่าการเปิด เอช ดี อาร์ มันจะทำให้สีมัน soft แล้วก็ภาพมัน dim นะครับ dim ก็คือแบบว่าหรี่แสงลงมานั่นเอง ทำให้บางคนที่ชอบความสดใสอาจจะไม่ชอบก็ได้ อ่า และนี่ก็คือการรีวิวห้องผมแบบคร่าวๆนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ผมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่เลยนะครับ คุณภูนายบอกว่าเกิดมาเพื่อดู BGZ โอ้โห ซึ้งเลยนะครับ ขอบคุณด้วยครับ เป็นคำคอมเมนต์ที่ดีมากๆ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ